อ่ะพร้อมครับเชิญครับพูดเลยครับ
อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการครับ จะมีการจัดงานนะครับในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครบรอบ ห้า ปีการช่วยชีวิต สิบสาม หมูป่าอะคาเดมี่นะครับ เราจะมีการประชุมนะครับคณะกรรมการถ้ำแห่งชาติที่นี่ด้วย ในวันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ จะเป็นวันสุดท้ายที่นำ สิบสาม หมูป่าออกมา ถือว่าเป็นวันแห่งความประสบความสำเร็จครับ จากการเสียสละความรักความสามัคคีของคนทั่วโลกนะครับ ที่เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการครับนะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่กับนะครับท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินะครับ และท่านผอ.สำนักนะครับ พื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า นะครับนะครับ ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ และนักท่องเที่ยวนะครับที่สนใจนะครับ มาพบกันในงานนะครับ ในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขอบพระคุณมากครับ เข้ามา หนึ่งพันหกร้อย เมตรจะพบสามแยกครับ นี่คือดอยผาหมีครับ ลักษณะกายภาพของดอยนางนอนก็คือเจ้าหญิงตั้งท้องกำลังนอนหงายหน้าอยู่ครับ ถูกเรียกว่าดอยนางนอน ไปผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เองครับ ต้องมาไหว้เจ้าแม่นางนอนเพื่อขอให้พบน้องแล้วเป็นศพก็ยังดีครับนะฮะเพราะว่ามันผ่านไปเก้าวันเราคิดว่าเด็กตายครับพวกเราไม่กินข้าวเจ็ดวันหมายถึงอาจเสียชีวิตได้ เรารู้ข้อมูลว่าเด็กมีนาฬิกาครับ เรารู้ข้อมูลว่าหนึ่งในหมูป่าที่ป่วยครับ เขาป่วยเป็นไทรอยด์ในเหตุการณ์นั่นคือน้องมาร์คครับ เขาได้ออกคนสุดท้ายแล้วน้ำหนักเหลือเพียงแค่ยี่สิบต้นๆครับ จากห้าสิบกว่าโล หนังหุ้มกระดูกครับ ปรากฏว่า